สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้นะครับเราจะมาเอ่อเรียนกันเรื่องโครงสร้างของโมเลกุลโคเวเลนต์ซึ่งสารโคเวเลนต์เนี่ยนักเรียนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า มันเกิดจากการรวมตัวกันของอะโลหะกับอะโลหะนะครับซึ่งมีค่า อี เอ็ม สูงๆนะครับกับอะโลหะและก็กึ่งโลหะกึ่งอะโลหะนะครับอ่ะ ไปนะครับมาดูนะครับ รูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์ของเรามีอะไรบ้างซึ่งนักเรียนหลายคนนะครับ อาจจะเคยได้เรียนมาแล้วนะฮะแล้วมันรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่อยู่ในจินตนาการนะครับวันนี้ฮะครูจะดึงออกมาจากจินตนาการของนักเรียนนะครับโดยการใช้ปากกา นะครับสมมุติอ่ะเราจะให้ปากกาตรงนี้นะครับแทน ปากกาหนึ่งหนึ่งด้ามของครูนะครับแทนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่ รูปร่างอันแรกนะครับก็คือรูปร่างแบบเส้นตรงนะครับรูปร่างแบบเส้นตรงก็จะมีได้หลายแบบนะครับอ่ะก็คือแบบที่ครูยกตัวอย่างมานะครับก็คือรูปร่างที่มีจำนวนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะสองคู่นั่นก็คือครูก็จะใช้ปากกาสองด้ามนะครับเอ่อและไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของอะตอมกลางเหลืออยู่เลยอ่ะอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ รูปร่างเป็นเส้นตรงแบบนี้ตรงที่ครูจับตรงนี้คืออะตอมกลางส่วนปลายนี้คือลิแกนนักเรียนก็จะเห็นว่ารูปร่างมันเป็นอะไรครับนักเรียนครับเส้นตรงนะฮะจะเป็นเส้นตรงในมุมตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะมุมจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเลย อันที่สองครับ อ่ารูปร่างที่สองนะฮะก็คือสามเหลี่ยมแบนราบนะฮะสามเหลี่ยมแบนราบก็คือมีจำนวนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วยกันทั้งหมดสามคู่นั่นก็คือครูก็จะใช้ปากกาสามอันนะครับ อย่างนี้นะฮะนักเรียนมันจะอยู่กันแบบนี้ มีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะสามคู่มันก็จะจัดเรียงกันอย่างนี้เลยนะครับนะฮะก็คือสามเหลี่ยมแบนราบจัดจัดเรียงกันแบบนี้อยู่ในระนาบเดียวกัน มุมตรงนี้นักเรียนคิดว่าเท่าไหร่ครับ อ่ะมุมตรงนี้เอ่อเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบมาจากไหนครับก็คือมุมภายในวงกลมเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามร้อยหกสิบหารด้วย สามเพราะฉะนั้น ต่อไปครับนักเรียนก็คือรูปร่างเป็นทรงสี่หน้าอันที่สามครับเลื่อนขึ้นครับนะฮะเอ่อทรงสี่หน้านะครับก็คือจะมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะทั้งหมดสี่คู่นะครับมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะทั้งหมดสี่คู่ก็คือเกิดพันธะโคเวเลนต์ขึ้นทั้งหมดสี่พันธะอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็อย่างเช่น ทรงสีหน้าตัวนี้ก็อย่างเช่น ซี เอช สี่ นะครับ ซี เอช สี่ อ่ะตรงกลางนี้เป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็ ligand ก็คืออะไรครับนักเรียน ligand ก็คือไฮโดรเจนไฮโดรเจนและก็ไฮโดรเจน อันนี้คือรูปร่างอะไรครับเมื่อกี้สามเหลี่ยมแบนราบใช่ไหมครับมันยังเหลือพันธะอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งก็ขึ้นมาต่อข้างบนพอขึ้นมาต่อข้างบนครูถามนักเรียนว่ามันจะอยู่แบบนี้ไหมฮะที่ฐานไม่ฐานจะเป็นยังไงครับจะถูกอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะของตัวนี้กดลงใช่ไหมครับกดลงนะฮะพอกดลงมันจะเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้ นะครับจากเดิมตอนแรกเป็นเอ่อเป็นแบนราบอยู่ทีนี้มันถูกกดลงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับรูปร่างรูปร่างก็เป็นทรงสี อันที่สี่ครับก็คือรูปร่างพีระมิดฐานสามเหลี่ยม นะครับพีระมิดฐานสามเหลี่ยมยกตัวอย่างเช่น เอ็น เอช สาม นะครับ เอ็น เอช สาม ก็คือมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะกี่คู่ครับนักเรียนสามคู่และมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวกี่คู่ครับหนึ่งคู่พื้นฐานมาจากสามเหลี่ยมแบนราบครับนักเรียน นะฮะพื้นฐานก็มาจากสามเหลี่ยมแบนราบอย่างนี้ครับนะครับนี่คือสามเหลี่ยมแบนราบถูกไหมครับทีนี้ก็จะมีอิเล็กตรอนมือสองนิ้วของครูนี้คืออิเล็กตรอนแต่ละตัวนะฮะนี่คืออิเล็กตรอนหนึ่งคู่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมาอยู่ข้างบนอย่างนี้มันเป็นยังไงครับมันก็จะมากดอะไรฮะ กดอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะทำให้อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะงุ้มลงแบบนี้ นะครับงุ้มลงแบบนี้เนี่ยฮะอิเล็กตรอนนี่คืออะไรครับรูปร่างเป็นอะไรฮะพีระมิดฐานสามเหลี่ยม อันที่ห้าครับอันที่ห้าคืออะไรครับนักเรียน มุมงอ มุมงอในที่นี้ที่ครูยกตัวอย่างมาจะมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะกี่คู่ครับ และมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองคู่นะครับเนี่ยฮะก็มุมงอมีพื้นฐานมาจากเส้นตรงครับ แล้วมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมากี่คู่ครับสองคู่อันนี้คือหนึ่งคู่อันนี้คือสองคู่แรงผลักเยอะไหมครับเยอะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ฮะอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะจึงงอลง มุมงอหรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่า V shape เหมือนตัว V ไหมครับ เหมือนเลยนะฮะมุมระหว่างพันธะตรงนี้เท่าไหร่ครับมุมงอ มุมงอมุมระหว่างพันธะตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นะฮะ อ่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า อันที่หกครับ อันที่หกก็คือพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมนะครับเอ่อพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมก็คือมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะทั้งหมด ห้า ห้าคู่และไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดียวเลยโอเคเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับก็อย่างเงี้ยฮะตรงส่วนนี้คืออะไรครับนักเรียน ยอดของพีระมิดนะครับยอดของพีระมิดส่วนตรงนี้ฮะส่วนตรงนี้คือฐานของพีระมิดใช่ไหมครับเป็นพีระมิดฐานอะไรครับนักเรียน ฐานสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะตอนนี้มีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะทั้งหมดกี่ตัวแล้วเนี่ย สี่ใช่ไหมครับอีกตัวหนึ่งตัวที่ห้าก็อยู่นี่ ตัวที่ห้าก็อยู่นี่เนี่ยฮะเนี่ยฮะอ่าเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมใช่ไหมครับนี่ฮะพีระมิดฐานสามเหลี่ยมก็คือตรงนี้เป็นยอดของมันใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งมาอยู่ข้างล่างก็คือมันเอาอะไรเข้าหากันนั่นเองครับเอาก้นของพีระมิดเอาฐานปากกาไปนะครับปากกาหลายสีไปก็ไปตอบนักเรียนก็จะจำได้นะเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการอ่านหนังสือและโชคดีในการสอบครับขอบคุณครับ